นักเรียนนะครับสำหรับวันนี้ นะเรา มา รำดาบสองมือกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะ แต่ก่อนอื่น นะ เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมครับดาบนะสองเล่ม นะแต่ถ้าใครไม่มีดาบลักษณะแบบนี้นะก็ใช้เป็น ท่อนไม้ นะแท่งไม้ยาวสักประมาณ1 เมตร นะครับสองอันนะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็ให้มันพอดีมือของเรานะครับสองอันหรืออาจจะเป็นท่อ PVC ก็ได้นะ ที่เหลือๆนะครับที่หาได้ในบริเวณบ้านนะครับ นะนำมาสองอันเหมือนกันนะแต่ก่อนที่เราจะไปทำการ ฝึกรำ ใน ท่า ไม้ที่7เราก็ต้องทำการ วอร์มร่างกายสักนิดนึงก่อนนะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อของเรา นะก่อนที่เราจะได้ไปฝึก รำกันนะครับ ทีนี้ถ้าให้ทุกคน เอาดาบ นะพาดไหล่ไว้นะครับเอามือจับ ไว้สองด้านนะประคองไว้กางขาเล็กน้อย นะครับหลังจากนั้นให้บิดหัวไหล่ไปทางด้านขวา ให้ตึงๆนะครับแล้วนับในใจ1 ถึง 10เสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้าง นับไป1 ถึง 10เหมือนเดิม เมื่อครบแล้วก็หันมาตรงๆเสร็จแล้วให้ทำการเอียงด้านข้าง ไปทางด้านขวาก่อนนะครับ นับ1 ถึง 10กลับมาแล้วก็ไปทางด้านซ้ายบ้าง นับ1 ถึง 10เหมือนเดิมนะครับ ตรงๆเสร็จแล้วก้มไปทางด้านหน้า นับ1 ถึง 10เงยหน้าขึ้นมาตรงๆนะครับทีนี้ ให้เรา หันไปทางด้านขวาพร้อมกับบิดปลายเท้าไปด้วย นะครับหลังจากนั้นย่อเข่าขวาลงเท้าหลังตึงไว้ ขาหลังตึงเอาไว้ย่อลงไป นับ1 ถึง 10ยืดขึ้นมา หันไปทางด้านซ้ายบ้างบิดปลายเท้าไปทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งสองขา ย่อเข่าซ้ายลงไปขาขวาตึง นับ1 ถึง 10เหมือนเดิม กลับมา หลังจากเราวอร์มเสร็จเรียบร้อยยืดเหยียดกล้ามเนื้อเรียบร้อยแล้ว นะเราก็จะมาเริ่ม ในการฝึก ลำดับสองมือ นะครับใน ไม้ลำที่7นะชื่อว่า ส่องกล้องนะครับ เดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างก่อนหนึ่งรอบให้ดู นะครับทุกครั้งเราจะเริ่มด้วยท่า คุมลำนะท่าคุมลำ นะก็คือก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ ดาบขวา พาดอยู่ที่ หน้าขาขวา ดาบซ้าย พาดไหล่ไว้นะครับ นะ เริ่ม ท่าคุมลำทุกครั้งนะครับ เรามาดู ไม้ลำที่7กันนะ เริ่มจากการที่ฟันดาบซ้ายไปด้านหน้า ปลายตั้งขึ้น เสร็จแล้ว ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า แล้วก็พลิกดาบด้านซ้าย ขึ้นมา45องศา ดาบขวา ขัดหลังไว้ลักษณะนี้ ก้าวขาขวามาชิดขาซ้ายยกเข่าซ้ายขึ้น แล้ววางลงไปข้างหน้า หลังจากนั้นกลับหลังหันไปทางด้านขวา เปลี่ยน ดาบซ้ายมาขัดหลังแทนดาบขวา หงายขึ้นไปทางด้านหน้า45องศา ยกขาขวาขึ้น เสร็จแล้วหมุนไปทางด้านขวา วางขาลง กลับมาสู่ท่าคุมลำ เป็นการจบ ไม้ลำที่7เดี๋ยวเรา มาทำพร้อมกันช้าๆอีกหนึ่งครั้ง ในทางด้านหน้านะครับ เริ่มจากท่าคุมลำก่อนนะท่าคุมลำ ท้ายนี้ทำช้าๆนะครับทำตาม ฟันดาบซ้ายไปทางด้านหน้า ปลายดาบชี้ขึ้น แล้วก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า พร้อมกับ พลิกดาบซ้ายขึ้นหงายมือ45องศาดาบขวาไปขัดหลังไว้ แล้วก้าวเท้าขวามาชิดขาซ้าย แล้วทำการยกเข่าซ้ายขึ้น แล้ววางเข่าซ้ายลง แล้วกลับหลังไปทางด้านขวา เปลี่ยน มือซ้ายมาขัดหลังแทน มือขวา หงายฝ่ามือขึ้น45องศา แล้วยกขาขวาขึ้นยกขาขวาขึ้นนะครับ แล้วหมุนกลับหลังมา วางขาขวาลงกลับมาอยู่ในท่าคุมลำ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองดูทางด้านข้างบ้าง นะเมื่อกี้ด้านหน้าตรงอาจจะมองไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างบ้างนะครับ เริ่มด้วย ท่าคุมลำเหมือนเดิมนะ ท่าคุมลำคือก้าวเท้าขวามาด้านหน้านะ ดาบขวาวางพาด ขาขวาไว้ดาบซ้ายอยู่ที่ พาดไหล่นะครับย่อตัวไว้เล็กน้อย นะ เริ่มด้วยการ ดาบซ้าย ฟันมาด้านหน้าปลายชี้ตรงขึ้นฟ้านะครับ ก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า แล้วพร้อมกับ บิดดาบซ้ายขึ้น 45 องศาหงายมือขึ้น พร้อมกับดาบขวาไปขัดหลังไว้ลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ลากขาขวามาชิดขาซ้าย เสร็จแล้วให้ทำการยกเข่าซ้ายขึ้น ลักษณะนี้นะครับแล้วก็วางเข่าซ้ายลง แล้ว ให้ทำการกลับหลังหันทางด้านขวา เปลี่ยนมือดาบซ้ายมาขัดหลังแทน ดาบขวาขึ้นไปหงายฝ่ามือ 45 องศา แล้วยกขาขวาขึ้น แล้วหมุนกลับหลังหันมาทางด้านขวา วางขาขวาลงกลับมาอยู่ในท่าคุมลำ เป็นไงครับสำหรับ ไม้ลำที่7นะชื่อไม้ลำว่าส่องกล้องนะ หลังจากนี้ไปก็ให้นักเรียนไปฝึก ทำนะครับปฏิบัติ นะ สัก 3-4 รอบนะครับแล้ว ให้ทำการ ถ่าย คลิปวิดีโอนะครับส่ง มาให้ครูดูนะครับ นะความยาวไม่ต้องยาวมากนะครับทำสัก3 รอบ2 รอบ3 รอบพอนะครับโอเคแล้วเอาไว้ คราวหน้าเราก็ มาพบกันในไม้ลำต่อไป